มาครับผม มาเบิ่งหมายน้ำท่วมครับ นี่ มีฮอดคนมาใส่ด่างครับผม นี่เหยื่อเฮา มาลุ้นนำกันเลยว่าสิมีโตกินบ่พี่น้อง ไปแล้วครับ ตัวดัน มีตัวดันพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่บ่รู้ครับ แต่มีตัว อ๋อ มีตัว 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 เฮ้ย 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 เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ โอ้ ใส่สวยครับผม นี่ กินกบยาง นี่พี่น้อง ลองเบิ่ง โอ้ย จับยากซะเนาะ นี่ครับ กบยางพี่น้อง เบิ่งใส่ครับ โอ้ ใส่สวยครับตัวนี้ ใส่สวย ใส่ดีเลยพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับผม มันๆ เรียบร้อยพี่น้อง ใบพัดท้ายเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ จำนวนหนึ่ง สวย ดูบัดนี้พี่น้อง เรียบร้อย เด็กน้อยเสร็จเบิดครับผม เรียบร้อย สองแล้วครับ สองแล้ว สองแต้มแล้วพี่น้อง ของแท้ครับ ของแท้ ปลาเกลือ ปลาเกลือ เก็บเบิดครับ ประเภทปลาเกลือครับ ตัวนี้หน่อยสิแซ่บๆเลยพี่น้อง บอกให้ โอเคครับ สองไปแล้ว สระหลวงครับ สระหลวง อยู่พี่น้อง อยู่เลย โอ้ โอ้ โลครับ เป็นโล โอ้ เนี่ยพี่น้อง โอ้โห เป็นโลครับตัวนี้ โอ้โห พี่น้องดู กัดใบพัดท้าย เป็นโลครับ เป็นโล โอ้โห นี่ครับ ใหญ่ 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 ตีสองไม้เอง ร้อยครับ อยู่ ร้อยพี่น้อง เสร็จครับ ไม่รอด แต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นี่พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ไม่รอดครับ นี่เห็นช็อตกัดหรือเปล่าครับพี่น้อง ตบไปเมื่อกี้ เฮ้ย เอาเรื่อง นี่ครับผลงาน งานวันนี้ครับ หกแต้ม มีเล็กมีใหญ่ นี่ โดนนี้